หลายคนนะครับที่มีเบ้าขนมครกและเก็บไว้นานจนเป็นสนิมใช่ไหมครับและไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมครับมาครับเดี๋ยวลุงตู่จะแนะนำวิธีแก้ปัญหาเบ้าขนมครกที่เก็บไว้นานจนเป็นสนิมนะครับนะวิธีครับก็ง่ายๆเลยครับให้เพื่อนๆนะครับหากระดาษทรายนะครับเป็นกระดาษทรายเบอร์100นะย้ำนะครับเป็นกระดาษทรายเบอร์100และเอากระดาษทรายนั้นนะครับมาขัดที่เบ้าที่เป็นสนิมครับขัดสนิมออกให้หมดครับขัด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 ไปเรื่อยครับขัดจนกว่าสนิมจะออกเยอะที่สุดครับนะเอาเยอะที่สุดเลยครับขัดให้เยอะที่สุดนะพอขัดเสร็จแล้วทีนี้ก็ เอาไปล้างน้ำนะครับนะขัดล้างน้ำอีกรอบนึงนะครับนะขัดด้วยน้ำอีกรอบนึงขัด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 นะครับนะขัดสนิมออกให้มากที่สุดครับ พอขัดสนิมหมดแล้วนะพอขัดไปแล้วนะครับทีนี้ครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเอาไปเผา ด้วยมะพร้าวขูดขาวนะครับนะ เผาแบบไหนเผายังไงก็ลองไปหาคลิป ที่ลุงตู่ทำแบบ เป็นวิธีการเผาเบ้าขนมครกใหม่อ่ะวิธีนั้นก็เผาได้นะครับนะขัดเสร็จแล้วก็ไปเผาครับเผาด้วยมะพร้าวขูดขาวเผาตามในคลิปที่ลุงตู่เคยทำไปแล้วนะครับลองดูตามคลิปนะวิธีเผานะครับเผาแบบนั้นเลยครับ เมื่อเผาเสร็จเนี่ยทีนี้ครับสนิมมันก็จะหมดครับทีนี้เบ้าเราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับโดยที่ไม่มีสนิมนะครับเพื่อนๆลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ